สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vr Treasure Channel นะคะ วันนี้พบกับเค้ก Vr Treasure อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราเปลี่ยนบรรยากาศมาพบกันที่บ้านนะคะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าร้านจะปิดให้บริการนะ แต่ว่ายังมีบริการนอกสถานที่อยู่นะคะ วันนี้เรื่องที่เค้กจะมาพูดถึงนะคะ ก็เป็นเรื่องที่มีหลายๆท่านนะคะ ถามเข้ามาเยอะมากๆเลยว่าทองคำ 18K เนี่ยมันคืออะไรที่ในแบรนด์ jewelry high jewelry ต่างๆเขานิยมเอามาทำกันนะคะ ก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะ 18K มันคืออะไรนะคะ ทองคำ Yellow Gold Pink Gold White Gold เนี่ยมันทำมาจากอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะเค้กจะมาอธิบายให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ แล้วเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าตัว Yellow Gold White Gold Pink Gold นะคะ จริงๆแล้วเขามีส่วนผสมมาจากอะไรบ้างค่ะ เริ่มกันด้วยที่ Yellow Gold นะคะ Yellow Gold มีส่วนผสมมาจากทองคำผสม copper และผสม zinc ค่ะ และตัวในส่วนของ White Gold ค่ะ มีส่วนผสมมาจากอัลลอยนั่นเองนะคะ อัลลอยนั่นก็คือทองคำผสมกับโลหะชนิดหนึ่งที่มีสีขาว ไม่ว่าจะเป็น silver นิกเกิลแล้วก็พาลาเดียมนั่นเองค่ะ และละท้ายสุดนะคะนั่นก็คือ Pink Gold ค่ะ Pink Gold นั่นก็ผสมจากทองคำผสมกับ copper ค่ะ ยิ่งมี copper มากเท่าไหร่นะคะ เครื่องประดับนั้นก็จะยิ่งมีสีแดงสีชมพูมากขึ้นเท่านั้นเองค่ะ โดยตัว K นะคะย่อมาจากคำว่ากะรัตค่ะ ซึ่งเป็นหน่วยในการวัดเปอร์เซ็นต์ทองของสากลนั่นเองนะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากที่สะกดด้วยตัว C นะคะ เพราะไอ้ตัว C เนี่ยจะเป็นหน่วยวัดสำหรับเพชรนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่นทอง 18K นะคะ ทอง 18K นั่นก็หมายถึงมีทองผสมอยู่ 75% ค่ะ และมีโลหะอื่นผสมอยู่ 25% นั่นเองนะคะ สาเหตุที่จะต้องผสมกับโลหะอื่นเนี่ย นั่นก็เป็นเพราะว่าทองนั่นเองนะคะ ไม่มีความแข็งพอที่จะทำขึ้นเป็นเครื่องประดับได้ แล้วก็จะสามารถทำให้เพชรที่เราฝังลงไปเนี่ยหลุดออกได้ง่ายนั่นเองค่ะ โดยทองนะคะเราจะเริ่มกันตั้งแต่ 8K ไปจนถึง 24K กันเลยทีเดียวนะคะ ที่เราได้ยินกันบ่อยๆก็จะมีอะไรบ้าง มี 18K นะคะ 23K แล้วก็ 24K 23K นั่นก็คือทองคำที่เราพบเจอกันอยู่บ่อยๆตามร้านทองนั่นเอง นั่นก็คือ 96.5% นะคะ แล้วก็ 24K มีทองคำผสมอยู่ 99.9% ก็คือพวกทองคำแท่งนั่นเองค่ะ แล้วทำไมพวกแบรนด์ high jewelry ต่างๆ อย่าง Cartier Bulgari หรือ Tiffany นะคะ ถึงเลือกใช้ทอง 18K ทำไมไม่เลือกใช้ 23K นั่นก็เป็นอย่างที่บอกไปตั้งแต่ข้างต้นนะคะ นั่นเพราะว่าไอ้เจ้าทองคำเนี่ย ถ้ามันยิ่งมีเนื้อทองมากเท่าไหร่ ทำให้มีความนิ่มมากขึ้นเท่านั้น มันจะทำให้สามารถฝังเพชรลงไปเนี่ย แล้วมันสามารถหลุดได้ง่าย บิดเบี้ยวได้ง่าย เขาจึงเลือกใช้ทองคำ 18K นั่นเองนะคะ และมีคำถามเข้ามาอีกค่ะว่าแล้วเราจะเอาทองคำ 18K เนี่ยไปขายต่อได้ไหมนะมีก็ต้องบอกเลยว่าทอง 18K เนี่ยมันก็คือมีทองนั่นแหละ แต่เวลาเราไปขายเนี่ยเขาจะคิดตามเปอร์เซ็นต์ทองนะคะ อย่างเช่นเราจะคิดราคาอยู่ที่ 75% นะคะ ก็คือจะแล้วแต่ราคาทองณวันนั้นๆด้วย หรืออย่างแบรนด์ Cartier หรือว่าแบรนด์ high jewelry ต่างๆค่ะ ถ้าเราเอาไปขายต่อกับร้านที่รับซื้อพวกนี้โดยตรง ราคาก็จะไม่ตกและแถมอาจจะได้ราคาขึ้นด้วยนะคะ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือแพลตินัมค่ะ หลายๆคนมักจะสงสัยแล้วก็สับสนว่าแพลตินัมกับไอตัว white gold เนี่ยมันเป็นแบบเดียวกันหรือเปล่า แล้วมันต่างกันยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำไมราคาแพลตินัมมันแพงจังเลย มันต่างจาก white gold จังเลย จริงๆแล้วแพลตินัมกับ white gold นะคะ เป็นแร่ธาตุที่แตกต่างกันอย่างโดยสิ้นเชิงนะคะ เพราะว่าไอตัว white gold อย่างที่บอกไป มันก็คือทองคำผสมกับโลหะสีขาวชนิดหนึ่งที่ทำให้เกิดเป็น white gold นะคะ แต่ในส่วนของแพลตินัมเนี่ยจะแตกต่างเลย เพราะว่าแพลตินัมมันเกิดจากแร่ธาตุแพลตินัมนะคะ 100% ที่มีสีขาวจริงๆ ไม่ต้องผสมกับอะไรก็เป็นสีขาวนะคะ ไอตัววัสดุของแพลตินัมเนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือมีความสร้างขึ้นได้ยากกว่า เพราะว่าช่างที่ต้องทำเนี่ยต้องมีความประณีต เพราะว่าไอตัววัสดุเนี้ยมีความค่อนข้างแข็งมากๆเลยนะคะทำให้สามารถสร้างขึ้นได้ยากมาก แล้วก็มีความแข็งแรงมาก มีรอยขูดขีดได้ยากกว่า white gold นะคะ แล้วก็ เวลาเราใช้ไปนานๆเนี่ย มันจะเก่าได้ช้ากว่าตัว white gold นั่นเองค่ะ แต่ก็ใช่ว่าแพลตินัมจะมีจุดเด่นไปซะทีเดียวนะคะ จุดด้อยของเขาก็มีค่ะ เพราะว่าไอตัวแพลตินัมเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันมีแร่ธาตุที่ค่อนข้างแข็งนะคะทำให้ดีไซน์ของแหวนเนี่ยจะไม่ได้มีความหวือหวาหรือมีความสละสลวยอ่อนช้อยสักเท่าไหร่ ดังนั้นดีไซน์ของแหวนแพลตินัมก็จะเป็นแนวแบบทื่อๆ เป็นแหวนผู้ชายทรงแบบประมาณนั้นไปนะคะ แล้วก็มีราคาที่ค่อนข้างสูงสูงมาก แล้วก็เวลาเราเก็บไปเนี่ยมันจะไม่ได้ราคาขึ้นเหมือนทองคำขาวนะคะ โดยทางนี้นะคะที่พูดมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น pink gold yellow gold white gold platinum อะไรก็แล้วแต่นะคะ ล้วนแล้วขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์นะคะ แล้วก็ความชอบส่วนตัวหรือว่า เราจะ match กับ jewelry แบบไหนนะคะ เราก็อาจจะเลือกสีได้ตรงความต้องการ หรือเลือกเปอร์เซ็นต์ทองได้ตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละบุคคลเลยนะคะ และอย่างที่บอกไปนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ อยากจะให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้หน้าร้านจะปิดนะคะ แต่ยังมีบริการนอกสถานที่กันอยู่นะคะ ท่านใดอยากจะลองแหวนไอ้ pink gold yellow gold อันไหนเหมาะกับเรานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังสามารถใช้บริการนอกสถานที่ได้อยู่นะคะ เราจะมีพนักงานวิ่งเอาแหวนไปให้ลองถึงที่เลยทีเดียวค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเคจะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ วิดีโอหน้าคลิปหน้าเคจะมีอะไรมาฝากกันอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ร้าน VRTREASURE ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ